การจีบสาวลาวอาจดูเหมือนเรื่องง่ายสำหรับชายไทยหลายคน แต่ถ้าคุณรู้วิธีที่ถูกต้อง โอกาสที่เธอจะตอบรับก็ไม่ไกลเกินเอื้อม การสร้างความประทับใจ และสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นกับสาวลาวนั้นไม่ได้ยากอย่างที่คิด แต่สิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจวัฒนธรรม และพฤติกรรมบางอย่างที่เธออาจไม่ชอบ การรู้ว่าอะไรที่ควรหลีกเลี่ยง จะช่วยให้คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จมากขึ้น
สวัสดีครับ ท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชม FC รายการรักข้ามโขงทุกท่านทุกคนนะครับ ไฮไลท์ที่ผมยกมานี่ก็พูดดีมีเหตุผลนะครับ ผมยกมาเป็นตัวอย่างนะครับ ไฮไลท์นี่ก็พูดดีมีเหตุผลนะครับนะ น่าเชื่อถือได้นะครับ แต่มันจะใช้ได้หรือเปล่ากับสาวลาวในรายการเปิดใจนะครับนะ คือสาวลาวเปิดใจเนี่ยมันก็แตกต่างกันนะครับนะ การที่หนุ่มไทยไปจีบเนี่ย มันก็หาเหตุผลยากนะครับ ว่าจะสมหวังหรือผิดหวังนะครับ เพราะว่าที่แล้วมาในการทำคลิปผมเนี่ยเกือบปีหนึ่งก็มีคู่สมหวังอยู่ประมาณสองสามคู่นะครับ ที่ผมเห็นนะครับ คู่แรกก็หัวหน้าจำรัดกับคุณสีดานะครับ คู่ที่สองก็ FC ผมที่อยู่โคราชนะครับ ที่ทำงานอยู่ต่างประเทศ แล้วก็ได้คนหนึ่งนะครับ มาขอแต่ง 70,000 กับทองบาทหนึ่งนะครับนะ แต่ว่าน้องคนนี้ก็ผมก็บ่กล้าเอ่ยชื่อนะครับ เพิ่นก็ได้โทรมาคุยกับผมว่าบ่ให้เว้าเรื่องเพิ่นนะครับนะ ผมก็เลยบ่กล้าเอ่ยชื่อเพิ่นนะครับ แต่ว่า FC ของผมเนี่ย ลูกพี่ที่อยู่โคราชก็เว้าได้นะครับนะ ผมก็เห็นประมาณสองคู่นะครับ มีความสุขดี ได้แต่งดองอยู่นำกันนะครับ ที่ผ่านมาก็บ่เคยเห็นเลยนะครับนะ มันขึ้นอยู่กับวัฒนธรรมประเพณี หรือขึ้นอยู่กับสาวลาว หรือขึ้นอยู่กับหนุ่มไทยบ่รู้นะครับนะ บางคนเขาก็ตั้งธงออกมาเปิดใจ ก็หาเงินหาทองกับหนุ่มไทยอีหลีนั่นล่ะ เพราะว่าได้พาดหัวข้อว่าต้องการหนุ่มไทยอายุ 50 60 70 เนี่ย แบบนี้รู้เลยครับนะ จุดมุ่งหมายก็คืออยากต้องการสิ่งของกับเงินนำหนุ่มไทยนั่นล่ะ ถ้าเปิดใจบ่ระบุอายุ ให้เฟซให้ไลน์หน้าช่องก็คือจริงใจ หาคู่จริงๆ นะครับนะ เพราะฉะนั้นก็หนุ่มไทยสูงวัยจะเข้าไปจีบสาวลาวก็ต้องเบิ่งนะครับ ผมก็เว้าทุกคลิปนะครับ บางคนก็ไปหลอกเขานะครับ หนุ่มไทยเฮาก็ไปเว้าใหญ่ใส่สาวลาว ก็ไปคุยโว้โอ้อวดแหละครับนะ เห็นแทบทุกมื้อนะครับ ก็คือยกตัวอย่างก็คือ มีบางคนก็ไปให้ค่าสินสอดน้องแพทนะครับ ผมเอ่ยชื่อได้ เพราะว่าน้องแพทผมก็เคยคุยนำนะครับ แต่ว่าน้องเขาบ่ค่อยมีเน็ต แชทไปน้องเขาก็ตอบโดนนะครับ ประมาณ 3-4 ชั่วโมงจึงตอบ ก็เข้าใจได้ว่าน้องเขาน่ะหาเน็ตยากลำบากนะครับ เพราะว่าเติมเน็ต น่าจะเติมเน็ตหน่อยบาทนะครับนะ เพราะว่าหนุ่มไทยบางคนก็ไปคุยโว้โอ้อวดใส่น้องเขา ว่าจะให้ค่าสินสอด 400 ล้านกีบอย่างเงี้ย ทอง 3 บาท ทอง 2 บาทอย่างนี้นะครับ แต่ 400 ล้านกีบก็ 5-6 แสนหมดเลยครับนะ มันเป็นไปบ่ได้เลยสิไปแต่งนะครับ กรณีแบบนี้ก็หนุ่มไทยเว้าเอาม่วนนะครับ ย้านเขาบ่เว้านำก็เลยคุยโว้โอ้อวด เสนอให้เขาไปทั่วทีปทั่วแดนนะครับนะ มันหลายอย่างครับในการเปิดใจนี่ บางครั้งกะสาวลาวกะนั่นแหละครับ หลอกล่อเอาเงินสูงวัยไทยนะครับนะ แม่ไม่สบาย ลูกป่วย แม่ไปหาหมอ เน็ตไม่มี อยากกินหมูกระทะ มันก็หลายหลายเรื่องแตกต่างที่ยกมาเว้านะครับนะ บางคนก็เห็นเขาเปิดใจได้มอเตอร์ไซค์ก็เปิดใจนำเขานะครับ มันหลายเรื่องครับนะ สิไปโทษแอดเขาบ่ได้ เขาไปสัมภาษณ์เอายอดได้ยอดวิว มันก็เป็นอาชีพเขานะครับ จั่งพี่จะเด็ดนี่เอ่ยชื่อได้ เพราะว่าเพิ่นก็เป็นเพื่อนผมในเฟซบุ๊ก ผมก็ทักทายกันตลอดนะครับ เพิ่นก็มีความจริงใจกับสาวลาวนะครับ เขาไปดู เขาไปบ่อยนะครับนะ เพิ่นก็คิดว่าเพิ่นจะได้แต่งงานอีหลีนั่นแหละนะครับ เฉียดฉิวนะครับนี่ เกือบได้แต่งนะครับ เพิ่นก็คุยหลายเดือนเติบนะครับ ตะกี้ผมก็คุยโทรศัพท์แชทกับเพิ่นนะครับนะ เพิ่นก็คุยโดนเติบกับน้องหนิงนี่ก็บ่สมหวังนะครับ จักด้วยเหตุผลคนใดๆ นะครับนะ เพิ่นก็ทุ่มเทอุตส่าห์ลางานมาแต่ยุโรปนะครับ เข้าไปก็สุดท้ายก็บ่สมหวังนะครับ ด้วยเหตุผลใดๆ เฮาบ่ฮู้นะครับ มันขึ้นอยู่กับน้องหนิงกับลูกพี่จะเด็ดว่าเว้ากันแบบใดนะครับนะ คนสองคนเท่านั้นที่ฮู้ว่ามันเป็นหยังจั่งบ่ลงตัวนะครับ ความรักครั้งนี้นะครับ คนอื่นเห็นแค่ในคลิป ผมก็เห็นแค่ในคลิป ท่านผู้ชมก็เห็นแค่ในคลิป เหตุผลจริงๆ ในการที่บ่สมหวังในการที่แต่งดองกันบ่ได้ เฮาบ่ฮู้นะครับ นอกจากหัวหน้าจะเด็ดกับน้องหนิงเท่านั้นที่รู้สองคนเท่านั้นนะครับนะ เพราะฉะนั้นคู่อื่นๆ นะครับ ที่เขาไปจีบสาวลาวก็ต้องเบิ่งนะครับนะ ว่ามีเล่ห์เหลี่ยมบ่ ว่าเอาจริงบ่นะครับ ส่วนหลายถ้าจีบสาวลาวอายุต่ำกว่า 20 ลงมานี่ก็บ่มีสมหวังหรอกครับ เพราะว่าเขาก็จีบรุ่นเดียวกันกับเขานะครับ ก็คือหนุ่มลาวนะครับ เห็นในสตอรี่ในติ๊กต็อก เขาก็ควงคู่กันไปเที่ยวไปเล่น ขี่รถมอไซค์หาเล่นหากินนะครับ ย่างเลิกเวียกเลิกงานยามมื้อแลงมานะครับนะ หนุ่มไทยเฮาก็ขลาดไปจีบเขาล่ะ ไปลมกับสาวส่ำน้อยล่ะครับนะ บางคนผมแชร์สาวลาวเปิดใจอายุประมาณ 30 กว่าปี เกือบ 40 ปีไปให้ ให้จีบไปลม คนนี้น่าสนใจ น่าจีบ ได้สำเร็จ น่าจะแต่งดองได้แน่นอน เพราะว่าอายุไล่เลี่ยกัน ก็หาว่าผมไปเสนอสาวแก่แม่หม้ายให้นะครับ อายุหลายๆ นะครับนะ บางคนก็มักเด็กน้อยอีหลีล่ะ มันก็เลยบ่สมหวังนะครับ ผู้ใดก็อยากแต่งดองหาคู่จริงๆ เฮาก็สนับสนุนนะครับ ผู้ใดมีพฤติกรรมหลอกลวง เฮาก็วิเคราะห์วิจารณ์นะครับ เตือนหนุ่มไทยนำกันนะครับ บ่ให้หลงใหลเข้าไปหาคนแบบนี้นะครับนะ เพราะฉะนั้นในรายการรักข้ามโขงมีทุกรสชาตินะครับ มีทั้งโศกเศร้าเสียใจ มีทั้งผิดหวัง มีทั้งเสียเงินนะครับ โอ้ หลายอย่างครับนะ เพราะฉะนั้นเบิ่งสาวลาวเปิดใจให้เบิ่งเพื่อความบันเทิงนะครับ อย่าไปอินตามปานนั้นนะครับนะ เห็นน้องสาวสวยๆ งาม สาวลาวหน้าตาน่ารักออกมาเปิดใจหาคู่กะต้องเบิ่งพินิจพิจารณา ปัญหาช่องแฮฟวี่กับท่านผู้ชม FC วิเคราะห์ อุปสรรคมันก็คืออายุห่างกันนะครับนะ สาวลาวอายุ 20 ต้นๆ หนุ่มไทยอายุ 40 50 60 มันเป็นไปได้ยากนะครับ มันเป็นไปได้ยากอีหลีนะครับนะ ความสิแต่งดองกัน สิครองรักกันนี่มันเป็นไปบ่ได้เลยนะครับ อายุมันห่างกันหลายนะครับนะ ช่องเฮาวิเคราะห์แบบนี้ แต่ส่วนไฮไลท์ที่ผมยกมาเพิ่นก็วิเคราะห์แตกต่างกันไปอีกแบบหนึ่งนะครับนะ เพิ่นก็เว้าดีมีเหตุผลอยู่นะครับนะ ต่างคนต่างวิเคราะห์แตกต่างกันไป แต่ว่าช่องแฮฟวี่ก็ขอเตือนหนุ่มไทยหลายๆ คน ถ้าอายุ 50 60 นี่กะไปจีบสาวอายุ 20 ต้นๆ นี่กะบ่น่าจะสมหวังครับนะ อันนี้บ่ให้เว้าให้เบิดกำลังใจเด้อครับ เว้าให้คิด เอาจากความเป็นจริง ความน่าจะเป็นมาเว้านะครับนะ ขอให้พวกท่านที่มีอายุ 40 50 60 จีบสาวลาวที่มีอายุ 30 ขึ้นไปนะครับ อาจจะสมหวังนะครับนะ เพราะฉะนั้นเข้าใจตรงกันนะครับ ว่ามันลำบากมันยากนะครับ ที่ไปจีบสาวลาวในรายการเปิดใจนี่ สมหวังยากครับนะ มีหน่อย มีเปอร์เซ็นต์หน่อย เทียบเคียงหลายๆ คู่แล้วครับ คือว่าเขาเปิดใจมาให้เบิ่งเพื่อความเพลิดเพลินซะนะครับนะ เพราะว่ามันกะนั่นแหละครับ เห็นนะครับนะ ผู้ใดเข้าไปคุยไปจีบไปลมกะ คุยกันพออาทิตย์หนึ่งก็ต้องเสียเงินแหละครับนะ ด้วยเหตุผลคนใดกะท่านก็รู้นะครับนะ ทดสอบเอาเองครับ ถ้าว่าผมเว้าผิดนะครับนะ ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ